สวัสดีค่ะ เจอน้องอิ๋ววันนี้ใครว่างมาแพ็คของช่วยน้องอิ๋วหน่อยค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งเป็น Drivguard400SE นะคะ กล้องหน้าบวกกล้องหลัง4เซตค่ะ อยากบอกว่ารุ่นนี้มี Wi-Fi connect กับมือถือเราได้ง่ายนะคะ ของเราใช้เป็นถ่าน capacitor ด้วยนะคะ ลูกค้าทนความร้อนได้ดีมาก ที่สำคัญเรามีประกันให้ลูกค้า 18 เดือนนะคะ กรณีที่ลูกค้าซื้อไปแล้ว กล้องมีปัญหาเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะ รุ่นที่มี Wi-Fi Connect กับมือถือของเราจะมีรุ่น 400 SE ที่แพ็คส่งลูกค้านะคะ จะมีรุ่น 600 SE แล้วก็ 601 ค่ะ สนใจสอบถามเพจ TW แล้วก็สอบถามน้องอิ๋วได้ สินค้าพร้อมส่งนะคะ อยากได้กล้องดีมีคุณภาพต้อง Scene เท่านั้น แพ็คของต่อนะคะ อย่าลืมทักมานะ